สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน พี่น้องทุกคนครับ อยู่ไกลอยู่ไกลกะขอสวัสดีครับมื้อนี้วันที่สิบสี่ขึ้นสิบสี่ค่ำครับผม วันศีลน้อยครับ อยู่บ้านสังแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร พ่อค้าเพิ่นกำลังเตรียมพร้อมครับ สินค้า ออกตลาดครับวาริชภูมิเฮา สวัสดีครับพ่อค้า
สวัสดีครับ
เออเพิ่น
ผมมาตัดกล้วยเตรียมพร้อมครับ
กำลังเตรียมครับ เตรียมพร้อมไว้
พร้อมลงสู่ตลาด
ลงสู่ตลาด มื้อแลงครับ หกทุ่มฮอดตีห้าพี่น้อง มีนัดกันเด้อทางวาริชภูมิ กล้วยหอมครับเป็นเดือนหอมเบาหอมนี่ละ
ไปสนใจมาเบิ่งที่บ้านได้ครับ
หอมเบาครับ เออ เออสนใจก็มาบ้านได้ครับเพิ่นว่า บ้านก็มีครับบริการให้พี่น้อง ลูกค้าครับ เป็นกันเองครับผม
สามารถสั่งจองได้ครับ
นี่กำลัง เตรียมพร้อมนะเพิ่นว่าสามารถสั่งจองได้ ประมาณนี้ครับ เพิ่นว่าสั่งจองได้ ต่อได้ครับมาหาเพิ่นคุยกันง่าย ไปต่อได้ครับผมประมาณนี้ กล้วยกำลังงามๆกำลัง ออกขึ้นนี่แหละครับเตรียมความพร้อมไว้ พ่อค้าเพิ่นก็ได้ นี่คือ บ้านสังแป้นครับอยู่ซอยแสงอรุณ บ้านสังแป้นเฮา ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ครับ ในนำกล้วยมาบริการ ลูกค้า มีหยังมาติดต่อติดต่อมาอยู่บ้านก็ได้ครับเพิ่นว่า มีหยังคุยกันได้ครับ มีไปต่อได้อีก ง่ายๆครับ มีนัดกันเด้อ ทางตลาดสดวาริชภูมิ พี่น้องลูกค้า <laughs> ครับประมาณนี้พี่น้องเลย ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ เพื่อนๆ ที่เขามาให้กำลังใจในคลิปนี้ ขอให้พี่น้องทุกคนเพื่อนๆทุกคนอยู่ไกลหรืออยู่ไกลก็ขอให้มี แต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง ทุกๆคนทุกๆครอบครัวฮอดวันที่หนึ่งที่สิบหกก็ให้เฮงๆปังๆครับผม ให้ถูก หวยรัฐบาลเฮา รางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่ครับ ขอสวัสดีครับพี่น้อง